สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ของ Tangkui นะครับ Tangkui is ตังกุยนะนะครับ ตังกุยหน้าเป็นภาษาอังกฤษ ตังกุยหลังเป็นภาษาไทยนะครับ ก็มาพูดคุยกับเรื่องราวประเด็นต่างๆนะครับ ทั้งที่เรียกว่าทันเหตุการณ์ทันสถานการณ์ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ว่าอ้างอิงกับการทันสถานการณ์เท่าไหร่ ก็มีหลายหัวข้อนะครับที่มีคิดๆเอาไว้นะครับ ก็ยังไงฝาก กด subscribe กันด้วยนะครับ ใครที่ ชื่นชอบหรือว่าให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆ ก็พยายามจะออกมาทุกวันนะนะนะครับ แล้วก็ถ้ามีคลิปก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ทีนี้ในเรื่องของวันนี้เนี่ย จริงแล้ว ในช่วงนี้ข่าวสารความเคลื่อนไหวที่ใหญ่ๆ มันก็จะเป็นเรื่องของชาบีอลอนโซนะฮะ เรื่องของอย่างทีมชาติเกาหลีใต้ที่เพิ่งจะ มีข่าวใหญ่ออกมาเกี่ยวกับเจอร์เก้นคลินส์มันอาจจะต้องถูกปลดออกจากตำแหน่งอะไรแบบนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่มันอยู่ในกระแสในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็คือเอ่อ สื่อเริ่ม ทำความรู้จักนะครับ หรือว่าเริ่มแนะนำให้เราได้รู้จักกับ เรียกว่าโครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลอังกฤษแหละนะครับ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเลยนะครับเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับ ซึ่งก็เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี character ที่ผมว่าดูดีมากเลยนะนะครับ ผมเองแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยผมยังรู้สึกชอบเขาเลยอ่ะเขารู้สึกว่ามันดูดูเท่ๆดีดูติดดินดีนะครับ แล้วก็เรียกว่ามีความเป็นอังกฤษแบบเต็มตัว แล้วก็เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ทุนทรัพย์ทุกอย่างพร้อมก็เข้ามาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการบริหารสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับดีลเนี้ยการซื้อหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตระกูลเกลเซอร์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้ว่าเป็นทางการนะ แต่ว่าเชื่อว่าในอีกสักอาทิตย์ ข้างหน้า หนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยทุกอย่างก็น่าจะเป็นทางการละ เพียงแต่ว่า เอ่อมันไม่มีอะไรผิดพลาดละนะครับ การดำเนินงานต่างๆเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟก็วางคนของตัวเองเริ่มและเริ่มที่จะทำงานของตัวเองแล้วนะครับ ก็ทำได้ค่อนข้างจะรวดเร็วมากนะ แล้วที่น่า ถูกใจมากๆเลย เชื่อว่าสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือ การที่เซอร์จิมเขา เข้ามาเพื่อมีอำนาจในการบริหารทีมฟุตบอลเลย จัดการเรื่องของทีมฟุตบอล ส่วน ส่วนการบริหารด้านอื่นๆเนี่ยก็เป็นตระกูลเกลเซอร์และทีมงานของเขาไป มันก็เป็นเหมือน win-win ทั้งสามฝ่ายนะ คือฝ่ายเกลเซอร์เองก็ได้ไม่ต้อง อ่าเข้ามาโดน เรียกว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้โดนดอกไม้หรอก ก็จะโดนก้อนหินซะเยอะ คือก็จะลอยตัวจากตรงนี้ไปนะครับ เรื่องของทีมฟุตบอลซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องที่แฟนบอลเนี่ยให้ความสนใจมากที่สุด ก็มีคนรับผิดชอบไปเต็มๆนะฮะ ถ้าจะมีจะถ้าด่าอะไรก็ไปด่าเซอร์จิมเอา ไม่ต้องมาถึงเกเซอร์ นี่เกเซอร์นี่ลอยตัวแน่นอนนะครับ ก็แต่ว่าโอเคเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ย ก็เข้ามามีส่วนร่วม Take Over ส่วนหนึ่งนะฮะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเกรเซอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในด้านของการบริหารจิมแรดคลิฟเข้ามาก็อยากที่จะทำฟุตบอลว่าเขาก็เป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับเขาก็อยากจะ กู้สถานการณ์ของสโมสรนะฮะของทีมฟุตบอลให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแฟนบอลเองก็แน่นอนว่าเบื่อเต็มทีกับการบริหารเดิมๆของเกรเซอร์โอเคแหละตอนนี้ก็ยังสลัดตระกูลเกรเซอร์ไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าตระกูลเกรเซอร์เขาก็ไม่ได้มายุ่งกับเรื่องของฟุตบอลละเขาบริหารสโมสรด้านอื่นๆอะไรอย่างนี้ไปแต่ว่าด้านทีมฟุตบอลเนี่ยมีคนใหม่เข้ามาอย่างน้อยมันรู้สึกว่าเป็นความเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านๆมาเนี่ยเดิมที่มีอยู่มันไม่ดีไงมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นใครเข้ามาเนี่ยขอให้เปลี่ยนแปลงเหอะคว้าไว้ก่อนมันรู้สึกถึงความหวังนะครับแล้วเมื่อคนที่เขาคว้าไว้เนี่ยเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟด้วยซึ่งมีภาพลักษณ์ต่างๆที่ดูแล้วมันน่าเชื่อถือเนี่ยผมว่ามันเป็นความหวังที่ดีมากๆเลยนะตอนนี้เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยสองทีมใหญ่ของอังกฤษมีความเปลี่ยนแปลงในเวลาที่ใกล้เคียงกันนั้นเนี่ย ผมอยากจะจับตาดูว่าหลังจากความเปลี่ยนแปลงเนี่ยทั้งสองสโมสรมันจะเป็นยังไงนะครับลิเวอร์พูลเองก็เจอคำถามใหญ่ๆเหมือนกันว่ายุคหลังเจอร์เกนคล็อปจะเป็นยังไงจะพุ่งขึ้นไปอีกหรือว่าจะดิ่งลง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะพุ่งขึ้นไปหรือว่าจะ ทรงๆเหมือนเดิมหรือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือจะดิ่งลงไปอีกตรงนี้เราก็ไม่รู้เพียงแต่ว่าทิศทางที่มันกำลังเป็นอยู่ในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเหมือนจะสวนทางกันลิเวอร์พูลนี่พุ่งพุ่งพุ่งอย่างนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ค่อยสารวันเตี้ยลงประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับทั้งสองสโมสรเนี่ยความกังวลเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่แฟนลิเวอร์พูลมากกว่านะครับมันเหมือนกับว่ากำลังดีอยู่แล้วทุกอย่างกำลังดีอยู่แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อขณะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมันแย่อยู่แล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงมันอย่างน้อยก็คนกำลังจะจมน้ำอ่ะในความรู้สึกแบบนี้นะครับทีนี้โครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกว่ามันก็จะเป็นภาพใหม่ ทีมบริหารในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันก็จะเป็นทีมใหม่ จากเดิมที่อาจจะแบบเบื่อหน่ายกับเอ็ดวูดเวิร์ดนะฮะที่ซึ่งก็เป็นรองประธานสโมสรซึ่งตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วนะครับ ริชาร์ดอาร์โนที่เป็น ซี อี โอ มานานสิบหกปีเนี่ยเขาก็ลาออกไปเรียบร้อยเมื่อเดือนธันวาคมปลายปีที่แล้วคือก็ไม่อยู่ในตำแหน่งแล้วจอห์นเมอร์เทอร์นะครับอยู่กับทีมมาสิบปีแล้วก็ขยับขึ้นไปขยับขึ้นเป็น Director of Football นะครับผู้อำนวยการฟุตบอลเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ คงจะไม่ได้มีบทบาทกับตำแหน่ง Director of Football หรือว่าผู้อำนวยการฟุตบอลแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็เชื่อว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ก็อย่างน้อยก็ถูกใจนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผลงานมันไม่ดี ถูกไหมฮะ เลือกซื้อนักเตะ ลงตลาดมันก็ดูไม่ work นักเตะได้มาก็ไม่ค่อยมี อิทธิพลกับทีมมากนักเท่าไหร่ ซื้อก็ต้องซื้อแพงหรืออะไรประมาณนี้ แต่ว่าเรื่องของการซื้อแพงผมมองว่าเป็นเรื่องปกติของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ทีมมีฐานะก็จะซื้อใครก็ต้องแพงหน่อยอะไรประมาณนี้ ก็ถูกโก่งราคา ทีนี้โครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ในเรื่องของฟุตบอลเนี่ยก็จะมีเซอร์จิมแรดคลิฟเป็น head ใหญ่เป็นคนดูแลนะครับ โดยที่ผ่านทาง มือไม้ของเขานะครับ ซึ่งหลักๆเลยก็คือเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดซึ่งเราก็คงจะได้เห็นเขาอยู่บ่อยๆแล้วล่ะ เขาเป็นเรียกว่าคนทำงานคนสำคัญของเซอร์จิมเลยนะครับ ที่ Ineos แล้วก็จะ เรียกว่าดูแลด้านกีฬาก็จะลงมาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จริงๆยังมีอีกคนนึงก็คือชองโคลดบรองนะ ชองโคลดบรองก็ทำงานกับเซอร์จิมเป็นทีมงานที่ Ineos นี่แหละนะครับ ตอนแรกก็มีข่าวว่าจะเข้ามาเป็น ซี อี โอ ด้วย เดี๋ยวต้องลองดูโครงสร้างตรงนี้ว่าการวางคนของเซอร์จิมจะเป็นยังไง แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเรื่องของโค้ชตอนนี้ ผู้จัดการทีมยังเป็นเอริกเทนฮากอยู่นะ ซึ่งเอริกเทนฮากก็ ก็มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดีแหละของการเข้ากับการเข้ามาของเซอร์จิม แล้วก็ทิศทางที่จะดึงใครเข้ามาบ้าง ตอนนี้หลักๆหลักๆเลยแน่นอนนะครับ ก็คือแดนแอชเวิร์ดนะครับแดนแอชเวิร์ดก็ จะเข้ามาเป็น Director of Sport นะครับผู้อำนวยการกีฬา ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ มีชื่อของเจสันวิลค็อกซ์เข้ามาด้วย เจสันวิลค็อกซ์เนี่ยจะเข้ามาเป็นคนที่ทำงานร่วมกับแดนแอชเวิร์ดก็จะเหมือนมาอยู่ under Ashworth จะเป็นผู้อำนวยการฟุตบอล คือเขาเป็นอดีตผู้เล่น ของ Blackburn Rovers นะวิลค็อกซ์วิลค็อกซ์นี่เชื่อว่าแฟนบอลรุ่นเก่าๆ รุ่นยุค เก้าสิบ เนี่ย ก็คงจะรู้จักเขาดีเขาอยู่ในทีมชุดแชมป์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีก เขาเป็นคนที่ทำงานได้ดีนะเจสันวิลค็อกซ์เนี่ยนะครับเอ่อแล้วเขา เคยทำงานกับ คนที่จะเข้ามาเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ก็คือ มิสเตอร์เบลาด้าเนี่ยเบลาด้านี่ดึงมาจาก แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็ จะเป็นการช่วยงานคือด้วยความที่เป็นสโมสรใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ บางทีผู้อำนวยการฟุตบอล ผู้อำนวยการกีฬาคนเดียวเนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่ เลยต้องเป็นแบบ tag team นะครับ เป็นแอชเวิร์ด ทำงานร่วมกับเจสันวิลค็อกซ์นะครับ ทีนี้ กรณีของแอชเวิร์ดเนี่ยก็เขา ถือว่าเป็นมือดีคนหนึ่งในวงการเลยเป็น one of the best แบบนี้เลยนะครับเขาเริ่มงานที่ West Bromwich Albion นะแล้วก็เรียกว่าฝากผลงานไว้ได้เยอะเลยแหละนะครับออตอนที่เขามาอยู่กับไบรตันเนี่ย เขาก็มีส่วนในการดึงมอยเซสไกเซโดคาโอรุมิโตมะนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยมาอยู่กับไบรตันนะครับตอนนี้ทั้งสามคนก็เรียกว่าโอ้โห อ่าเรื่องของค่าตัวนี้กระฉูดไกเซโดนี่ย้ายไปเชลซีเรียบร้อยแล้วนะครับไกเซโดเนี่ยซื้อมาสี่ล้านห้า มิโตมะซื้อมาสองล้านห้านะครับแล้วก็แม็กลิสเตอร์ซื้อมาแค่หกล้านเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งหรือว่า เขาพออยู่มาอยู่กับนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลก็ดึงตัวเขามาทำงาน จริงๆก็ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสองแหละแต่ว่าช่วงนั้นก็ถือว่ายังเป็น ยังแบบทำงานแบบไม่เต็มตัวนะยังออกตัวมากไม่ได้ต้องรอแบบ ซัมเมอร์ก่อนซัมเมอร์สองพันยี่สิบสองก็ถือว่าถึงจะเป็นแบบเริ่มงานอย่างเป็นทางการกับนิวคาสเซิล อยู่ที่นิวคาสเซิลเนี่ยก็มีส่วนในการดึงบรูโน่กีมาไลช์เข้ามาอเล็กซ์ซานเดอร์อิซักนะครับรวมไปถึงแอนโทนีกอร์ดอนก็ถือว่าผลงานเนี่ยจับต้องได้มากๆเป็น เป็นหนึ่งใน ผู้อำนวยการกีฬาที่ ได้รับคำชื่นชมมากผลงานมันชัดเจนนะครับทีนี้เนี่ยถ้าแมนยูไนเต็ดอยากได้แอชเวิร์ธในตอนเนี้ย ก็อาจจะต้องจ่ายค่าชดเชยให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะซึ่งตัวนี้ข่าวบอกว่าอาจจะรอหน่อยนะครับรอให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยอาจจะรอสักปีนึงหรือว่าช่วงซัมเมอร์ก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าทิศทางตอนนี้เนี่ยจะเป็นแดนแอชเวิร์ธที่จะมาเป็นผู้ผู้อำนวยการฝ่าย กีฬานะครับเจสันวิลค็อกซ์ก็จะมาเป็น ผู้ช่วยเขานะครับผู้อำนวยการฟุตบอลเจสันวิลค็อกซ์เนี่ยเขาเคยทำงานเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับซึ่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนั้นเขาก็มี การทำงานที่ราบรื่นกับโอมาเบลาดานะครับเบลาดา ก็จะมาเป็น ซี อี โอ ของสโมสรเพราะฉะนั้นเนี่ย การเชื่อมือกันมาอยู่แล้วว่าวิลค็อกซ์เนี่ยถือว่าเป็นมือดีคนหนึ่งของวงการ ก็จะทำงานกับเบลาดาได้ด้วยแล้วก็ทำงานกับทางแดนแอชเวิร์ธได้ด้วยเพราะฉะนั้นโครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยด้านทีมฟุตบอลมันจะเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับเซอร์เดฟเบรลฟอร์ดกระจายลงมาเป็นโอมาเบลาดานะครับ ซี อี โอ แดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการกีฬา เจสันวิลค็อกซ์ผู้อำนวยการฟุตบอลนะครับอันนี้โครงสร้างใหญ่ๆคนที่เป็น head ใหญ่ๆจะจะเป็นภาพนี้ซึ่งเรียกว่าลบภาพเดิมออกไปเลยนะครับ เอ็ดวูดเวิร์ดจอห์นเมอร์เทอร์นะครับริชาร์ดอาร์โนนะ ก็ น่าสนใจว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก่อนนั้นเนี่ย ถ้าเรา ลอง ลองนึกภาพหรือว่าลองย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของโชเซ่มูรินโญ่ที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่า ความสำเร็จสูงสุดของเขาในสมัยเป็นผู้จัดการทีมเนี่ยก็คือการพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สภาพแบบเนี้ยนะครับ เป็นถึงแชมป์ เอฟ เอ คัพเป็นถึงแชมป์ยูโรปาลีกได้ถือว่าสูงสูงสุดละ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำพูดของเขามันเหมือนเหมือนเหมือนซ่อนอะไรอยู่นะครับแล้วก็เขาบอกชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ย มีบุคลากรที่ไม่เหมาะสมนะแล้วทุกวันนี้ยังอยู่ในตำแหน่งอันนี้เขาพูดเมื่อสัก หลายปีละ สองสาม ปีที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองไปว่าโอเคนอกจากนักฟุตบอลในสนามบางคนแล้วเนี่ยก็ก็ว่ากันไปนะว่าจะเป็นใครทีมบริหารนี่ก็ส่วนหนึ่งยังจำราฟ รังนิกได้ผมผมยังจำราฟ รังนิกได้ตอนที่เข้ามา ราฟ รังนิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์คนหนึ่งก็เหมือนเอาสุดท้ายแล้วเหมือนเอาชื่อมาทิ้งไว้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะแต่ว่าบทบาทของเขาตอนนั้นถ้ายังจำกันได้นะครับ เขาเข้ามาแล้วโอเคนอกจากจะเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวเนี่ยเขาเป็นที่ปรึกษาทีเนี้ยคำว่าที่ปรึกษาเนี่ย เออจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยเขาให้คำปรึกษาได้แต่คนที่มีอำนาจในมือจริงๆเนี่ยจะทำตามที่เขาให้คำแนะนำไหม อันเนี้ยเราตอบไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ย มีอำนาจลมอยู่ในมือเนี่ยมัน มันอาจจะไม่เห็นผลนะผมมองว่า กรณีของราฟ รังนิกก็เป็นตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาเนี้ย ทีมงานคณะทำงานเดิมเนี่ยมันจะถูกเกลี่ยออกไปหมดละแล้วก็เริ่มด้วยทีมงานคณะทำงานใหม่ ดีกว่าเดิมหรือเปล่าเนี่ยต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แต่ว่าจากสิ่งที่มันเป็นมาตลอดสิบปีหลังเนี่ย มันก็ควรจะต้องดีกว่าเดิมแล้วล่ะอย่างน้อยก็มีความหวังว่าจะดีกว่าเดิมถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในโครงสร้างใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากนี้เราก็คงจะไม่ได้มาพูดถึง ปัญหาของฝ่ายบริหารอะไรกันอีกละนะเพราะว่ามันก็จะเป็นในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟและพร้อมคณะทำงานของเขาซึ่ง ดูจากประวัติการทำงานดูจากผลงานที่ผ่านๆมาเรียกว่ามืออาชีพทั้งนั้นแล้วก็ไว้ใจได้ทั้งนั้นเลือกคนที่เป็นมือดีที่สุด ซี อี โอ เลือกจาก แมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานชัดเจนนะครับผู้อำนวยการฟุตบอลผู้อำนวยการกีฬานะครับก็เลือกจาก นิวคาสเซิลคนที่แบบมีแววขึ้นมาดีๆมีดีลดีๆเยอะ อดีตไบรตันอดีตนิวคาสเซิลเนี่ยแดนแอชเวิร์ธเข้ามาผู้อำนวยการฟุตบอลเข้ามาเป็นมือขวามาช่วยกันนะครับเจสันวิลค็อกซ์ซึ่งได้รับการยอมรับมากคนหนึ่งของวงการนะจริงๆชื่อก่อนหน้านี้มันยังมีคนอื่นๆอีกอย่างเปาโลมาลดินี่ก็มีดูกี้ฟรีดแมนของคริสตัลพาเลสหรือว่าพอลมิเชลนะครับของโมนาโกแต่ว่าเคสุดท้ายแล้วเนี่ยชื่อมันไหลมาลงล็อกที่คนกลุ่มนี้ซึ่งผมมองว่า น่าสนใจมากๆนะสำหรับอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะเห็นผลใน ทันทีในช่วงปี ปีหน้าหรือว่าในสองปีเนี่ยภายในสองปีนี้ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะน่าจะเห็นผลที่ที่มันแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นมาจากการทำงานของคณะทำงานชุดนี้นะครับอ่ะก็สำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คงจะมีความตื่นเต้นนะผมเองก็อดตื่นเต้นตามไปด้วยไม่ได้นะก็มารอติดตามกันครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคใหม่ภายใต้การบริหารทีมฟุตบอลของเซอร์จิมแรดคลิฟครับ